ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ FC ทางช่องสู้ขู่สุคนนะครับผม เอาแต่เช้าจักหน้อยกันเมื่อนี้นะพี่น้อง FC ไปตามลาวพัฒนากันนะครับ ลาวพัฒนาของ วันพุธนะครับวันพุธนะครับ วันพุธนะครับ วันพุธที่6ตุลาคมนะครับ2566กัน กับลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนา นะครับอชมพู่ นะครับผม นะครับอาจารย์ชมพู่นะครับ เอาพี่น้อง FC นะครับก่อนที่จะไปเบิง อาจารย์ชมพู่กันนะครับ ให้มาเบิงผลออกหวยลาวกันสักก่อนนะพี่น้องเนาะ หวยลาวนะครับผลออกหวยลาวเลข6ตัวนะครับ ผลออกหวยลาวเลข6ตัวนะครับ929 629นะครับ929 629นะครับเลข3ตัวนะครับ เลข3ตัว นะครับ เลข3ตัว629นะครับ629ส่วนเลข2ตัวนะพี่น้องพี่ ล่างกับ92นะครับ92นะครับ เอ้ย96พี่น้องที่ท่านโทษครับผม สายตาบ่เบิ่งไปเบิ่งทางอื่นเนาะ เอาแล้วแอดอะไรนะครับ ข้างล่าง96นะครับ96กันนะครับ เอาที่นี่มาเบิ่งกันนะครับมาเบิ่งกัน นะครับให้เบิ่งเปรียบเทียบกันไปนํนะครับ หลักฐานนะครับหลักฐานของอชมพู่นะครับ เมื่อ วันพุธที่ผ่านมานะครับวันพุธที่ผ่านมา อาจารย์ชมพู่ให้วิ่ง9กับ1นะครับ9กับ1เข้าที่9นะครับเข้าที่9นะครับ เลขวิ่ง9บน9ล่างนะครับพี่น้อง FC เข้า9บน9ล่างนะครับเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งเข้านะครับ แต่ส่วน1ไม่เข้านะครับ1บ่เข้านะครับ เขา9บน9ล่างนะครับเลขวิ่งนะครับจับคู่นะครับ ข้างล่างออก ข้างบนออก629ข้างล่างออก96เข่านะครับเลขวิ่งนะครับ แต่ส่วนจับคู่นะครับจับคู่ นะครับมีคอดเก้าหาเท่านั้นนะครับ จับคู่ว่าเข้านะครับพี่น้อง FC จับคู่ไม่เข้านะครับ สรุปแล้วนะครับของอชมพู่ อาจารย์ชมพู่เข้า แต่เลขวิ่ง9บน9ล่างนะครับแต่เลขวิ่งเด้อพี่น้อง FC ของอาจารย์ชมพู่กันนะครับ เอาที่นี่มาเบิงนะครับให้มาเบิง ของ นะครับของวันนะครับวัน พุธนะครับ วันศุกร์พี่น้อง FC วันศุกร์ ประทานโทษนะครับ วันศุกร์นะครับวันศุกร์โอ้ยเขียนผิดแต่พี่น้อง FC วันศุกร์นะครับ วันศุกร์เด้อนะครับวันศุกร์ <laughs> เขียนผิดนะครับวันศุกร์ <laughs> วันศุกร์นะครับศุกร์ท่านโทษนะครับวันศุกร์ <laughs> วันศุกร์ที่6โอ้ยเนาะ แอดนึกว่าวันพุธมื้อนี้นะครับวันศุกร์นะครับผมวันศุกร์แล้ว วันศุกร์สัปดาห์แล้วครับผม ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเด้อจำมือนะครับจำมือผิดนะครับ นะครับ เอามาเบิ่งกันครับวันศุกร์ที่6ตุลาคม 2566 ลาวพัฒนาของอชมพู่กันนะครับ ของอาจารย์ชมพู่นะครับ วิ่งรูดบนล่างกันนะครับ วิ่งรูดนะครับ บนล่างกันเด้อนะครับ วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 0 นะครับวิ่ง8กับ0นะครับวันพุธนี้นะวันศุกร์นี้นะครับ วันศุกร์ โอ้ยลืมหน้าลืมหลังพี่น้อง FC ขอโทษขออภัยหลายเด้อเพราะว่างานหลาย นะครับจำมือจำเว้นบ่ได้นะพี่น้อง FC เน้น อาจารย์ชมพู่เน้นที่8กันนะครับ วิ่งรูดบนล่าง8กับ0เด่นที่8นะครับเด่นที่8นะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งจับคู่นะครับของอาจารย์ชมพู่บ่หลายนะครับบ่หลายหางนะครับ จะมีอยู่หาหางหาคู่นะครับ8นะครับ8ก็ไปที่88นะครับเบิ้ลนะครับเด้อเบิ้ลนะครับ88 89นะครับ89นะครับ80มาด้วยกันได้อาจารย์ชมพู่ ให้80นะครับ นี่ครับเป็นของ FC นะครับ88 89 80นะครับ ถ้ามา0นะครับ ก็จะเป็น09นะครับ กับ00เบิ้ลนะครับเบิ้ล00 00 88นะครับ เบิ้ล2คู่กันนะครับ ว่ามีตัวเน้นนะครับเพราะว่ามีแค่หาคู่หาหางกันเท่านั้นนะครับพี่น้อง FC นะครับ เอาเบิ้งควบคู่กันไปนะครับพี่น้อง FC ควบคู่กันไปนะครับ อันนี้ของเก่าวันพุธที่4อันนี้ของใหม่วันศุกร์นะครับศุกร์ที่6ตุลาคม นะครับศุกร์ที่6ตุลาคม2566กันนะครับ วันพุธที่ผ่านมานะครับ เอาโมแมนพี่น้อง FC เช่นกระบิน โอ้ยนี่แหละเริ่มหน้าเริ่มหลังแล้วโอ้ยพี่น้อง FC <laughs> โอ้ยขอโทษหลายๆด้วยพี่น้องเด้อ แต่เศร้าหลงหน้าหลงหลังแล้วพี่น้อง FC นะครับ ว่าจะเดินทางไปต่างจังหวัดก็ได้เบอร์เลยพี่น้อง FC <laughs> นะครับอาจารย์ชมพู่นี่ของวันพุธ <laughs> โอ้ยนะครับขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อ จำผิดจำถูกนะครับ ของวันพุธของอาจารย์ชมพู่ให้วิ่ง9ในของเก่านะครับของเก่า นะครับ ให้วิ่ง9กับ1นะครับเข้าที่9นะครับ9บน9ล่างจับคู่ให้5คู่นะครับ ให้5คู่จับคู่ว่าเข้า อันนี้ของใหม่วันศุกร์ที่6ตุลาคม2566อาจารย์ชมพู่นะครับ วิ่งรูดบนล่าง8กับ0เด่นที่8นะครับงวดนี้นะครับเด่นที่8จับคู่กับหาคู่คือเก่าแล้วพี่น้อง มี88 89 80 9 09 00นะครับโอ้ขอโทษขออภัยหลายพี่น้องพี่ลงหน้าลงหลังนะครับ จังซี่ล่ะพี่น้องเริ่มมาแล้วก็เท่าหน้าเท่าหลังเนาะ <laughs> ก็ยังบ่ทันเฒ่าปานใดพี่น้อง FC อายุของก็30 กว่าปีหนึ่งนะครับแอด30 กว่าปีนะครับ สี่เข่า40นี่แหละพี่น้อง FC <laughs> มันทำงานหลายนะครับ ก็เลยเบลอไปนะครับพี่น้อง FC เอาครับแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้ กับลาวพัฒนาของวันศุกร์ วันศุกร์ที่นะครับ วันศุกร์ที่ 6 แล้วนะครับวันศุกร์ที่ 6 ของอชมพู่กันนะครับ